สวัสดีนะครับ นักเรียนนะครับ วันนี้วิชาป้องกันการทุจริตนะครับอ่าเราเรียนเรื่องสตรองนะครับอ่าการไม่ทนต่อการทุจริตแล้วนะครับอ่าคราวนี้ผ่านไปครูให้ทำ พวกอ่า mind map สองอย่างที่ครูคิดว่าเออน่าจะเหมาะที่สุดละแล้วก็ ต่อไปก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การเคารพสิทธิหน้าที่ต่อตนเองและผู้อื่นในสังคมนะครับ เอ่อเรื่องนี้ เรื่องนี้สำคัญตรงที่ว่าหนึ่ง นอกจากเรารู้สิทธิ์ของเราแล้ว เราต้องเคารพสิทธิ์ของตัวเองและผู้อื่นด้วยนะครับตรงนี้สำคัญมาก นะครับเพราะว่า เมื่อเรารู้แค่สิทธิ์ว่าเออเราเรามีสิทธิ์ที่จะทำนั่นทำนี่ทำนู่น แต่ แต่ไม่รู้เลยว่าสิทธิ์มันมีขอบเขต มันมีอะไรยังไงนะครับคราวนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องนี้นะครับโอเคครับผม ว่ากันเลยนะครับการเคารพสิทธิหน้าที่ต่อตนเองและผู้อื่นในสังคมนะครับก็คือ สมาชิกทุกคนในสังคมมีสิทธิเท่าเทียมกันในการดำเนินชีวิตในสังคมเท่าเทียมกันนะโดยสิทธิดังกล่าวจะต้องไม่ละเมิด สิทธิของสมาชิกคนอื่นในสังคม ก็คือไม่ไม่ใช่ว่าเรามีสิทธิ์แล้วเราจะไปยุ่งกับชีวิตคนอื่นเขาได้จะไปก้าวก่ายชีวิตคนอื่นเขาไม่มีสิทธิ์นะครับดังนี้เสรีภาพในเคหสถานเสรีภาพในการเดินทางและติดต่อสื่อสารเสรีภาพในการนับถือศาสนาเสรีภาพในทางวิชาการเสรีภาพในการชุมนุมอย่างสงบโดยปราศจากอาวุธเสรีสิทธิเสรีภาพในการอนุรักษ์และฟื้นฟูจารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นและเสรีภาพในการประกอบอาชีพ เห็นไหมครับทุกอย่างมีคำว่าเสรี เสรีภาพเสรีภาพอ่าเราสามารถอ่าเราจะนับถือศาสนาพุทธก็ได้ คริสต์ก็ได้อิสลามก็ได้ จะเรียนสักเท่าไหร่ก็เรียนได้นะครับ จะชุมนุมยังไง จะชุมนุมกันจะร่วมกลุ่มกันแต่แต่ต้องโดยสงบปราศจากอาวุธ ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูประเพณี จารีจารีตประเพณีของภูมิปัญญาท้องถิ่นไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องของชุมชนละ มันจะเป็นเรื่องที่ไม่ใช่แค่เราละมันจะเป็นเรื่องของชุมชนในการคุยกันว่าเออเราจะดูแลรักษาอะไรยังไงไอ้ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งแล้วก็เสรีภาพในการประกอบอาชีพก็คือ เราจะทำอาชีพอะไรก็ได้ที่ไม่ผิดต่อกฎหมาย ที่ไม่ไปทำความเดือดร้อนต่อคนอื่นนะครับตรงนี้ เราต้องเรียนรู้และสำคัญมากเหมือนข้อแรกเสรีภาพในการในเคหสถานก็คือ เรามีสิทธิในบ้านเราเราจะทำอะไรก็ได้จะปลูกต้นไม้อะไรก็ได้ แต่ต้องไม่ไปเบียดบังคนอื่นเขาอ่าเช่นปลูกต้นกล้วยแต่ว่าไปพลาดโดนบ้านคนอื่นไปลุกล้ำที่คนอื่นได้ไหมไม่ได้เพราะเขาก็มีเสรีภาพของเขาเสรีภาพในการเดินทางและติดต่อสื่อสารก็คือ เราสามารถคุยกับใครก็ได้จะไปไหนก็ได้จะเที่ยวไหนก็ได้นะครับโดยดูแลความปลอดภัยของตัวเองนะครับและไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับการเดินทางเช่นจะไปเที่ยวไหนสักทีแต่ดื่มเหล้าเมาไปเกิดอุบัติเหตุหรือว่าประมาทอะไรอย่างเงี้ยขี่รถ ยกล้อ แล้วไปสร้างความเดือดร้อนท่อรถเสียงดังไปสร้างความรำคาญคนอื่นถือว่าไม่ได้นะครับไปริดรอนสิทธิ์คนอื่นเขา เห็นไหมครับมีคำว่าจดเฉพาะหน้านี้ก็คือให้จดแค่แค่บริเวณนี้ก็พอนะครับเพราะว่า เนื้อหาจริงๆยาวมากแต่ให้รู้แค่นี้แล้วเดี๋ยวครูมาขยายความให้ฟัง นะครับอ่า คราวนี้ นี่คือการขยายความแล้วนะเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง เรื่องการเคารพสิทธิ์ของตนเองและผู้อื่นในสังคมสมาชิกทุกคนในสังคมมีสิทธิเท่าเทียมกันในการดำเนินชีวิตในสังคมนะครับตรงนี้ว่าเป็น โดยสิทธิดังกล่าวจะต้องไม่ละเมิดสิทธิของสมาชิกคนอื่นในสังคม ในที่นี้ขอยกตัวอย่างสิทธิของตนเองที่มีต่อชุมชน และสังคมที่สำคัญบางประการดังนี้ หนึ่ง เสรีภาพในเคหสถาน ชาวไทยทุกคนย่อมมีเสรีภาพในเคหสถานที่ ที่จะสามารถอาศัยและครอบครองเคหสถานของตนเองได้โดยปกติสุข ไม่ว่าจะเกิดการเช่าหรือเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ซึ่งบุคคลอื่นจะต้องให้ความเคารพในสิทธินี้ แม้แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐหากจะเข้าไปดำเนินการตามกฎหมายใดๆเช่นการตรวจค้นเคหสถานของประชาชน ก็ต้องกระทำไม่ได้เว้นแต่มีหมายค้นหรือออกโดยศาลเท่านั้นเห็นไหมครับ ในสิทธิ์เนี่ยมันก็จะมีข้อกำหนดจำกัด ในเรื่องของกฎหมายแล้วก็ การคุ้มครองสิทธิ์พวกนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเรานึกจะทำอะไรก็ได้จะเดินเข้าบ้านคนนี้ก็ได้ กูมีสิทธิเสรีภาพในการใช้ชีวิตในสังคมแต่กูไปเดินเข้าบ้านคนอื่นไม่ได้เราจะเดินไปเข้าบ้านคนอื่น มันมีความผิดนะครับเพราะเขามีสิทธิในกรรมสิทธิ์ของเขาอ่าต่อไปนะครับ ข้อสองเสรีภาพในการเดินทางการติดต่อสื่อสารชาวไทยทุกคนมีเสรีภาพที่จะเดินทางไปในที่ต่างๆบนผืนแผ่นดินไทย ได้ทุกพื้นที่ของประเทศไทยและสามารถเลือกถิ่นที่อยู่อาศัยณที่ใดก็ได้ ภายในประเทศไทยรวมทั้งชาวไทยทุกคนสามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นทางจดจดหมายโทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตนะครับ ตรงนี้ก็ขยายความมา ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ไปไหนก็ได้ จะไปเที่ยวไหนก็ได้แต่เห็นไหมเขาจะระบุไว้เลยว่าในผืนแผ่นดินไทย เพราะ เพราะเราข้ามไปอีกประเทศหนึ่งเช่นไปมาเลเซียอย่างเงี้ย เขาก็มีกฎของประเทศเขาเราเป็นแค่นักท่องเที่ยวถ้าเราไปที่นั่นเราต้องเคารพกฎของที่ของเขา เขามีวัฒนธรรมยังไงเขามีกฎหมายยังไงเราต้องศึกษาให้ดีนะครับเราจะไปทำ เป็นเสรีชนไม่ได้นะครับเพราะแต่ละพื้นที่มีกฎหมายมีกฎของประเทศของเขาเอง นะครับพออยู่ในไทยปั๊บน้องจะไปไหนก็ได้จะชวนพ่อแม่ไปเที่ยวทะเลก็ได้ จะไปนู่นนี่นั่นก็ได้แต่ต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น เช่นไปเที่ยวทะเล ปูเสื่อนั่งกินข้าวกัน เอาของไปเต็มหมดเลย แต่พอตอนกลับน้องทิ้งขยะไว้ อ่าน้องสร้างความเดือดร้อนไหมสร้างความเดือดร้อน เดี๋ยวขยะพวกนี้มันก็จะทำลายทัศนียภาพให้มันเกิดความสกปรกและไม่น่าท่องเที่ยวอีกต่อไปหรือ ทำให้เกิด มีสัตว์มีอะไรมากินมาอะไรแล้วก็ เกิดไปกัดคนอื่นคนนู้นคนนี้คนนั้นสร้างความรำคาญให้คนอื่นและอีกอย่างมันสกปรกนะครับเป็นแหล่งนำเชื้อโรคได้ เห็นไหมครับเรามีเสรีภาพก็จริงแต่เราก็มีเสรีภาพตรงนี้มันมีขอบเขตของมันอยู่ นะครับ ต่อไปครับ เสรีภาพในการนับถือศาสนาสมาชิกทุกคนในสังคมมีสิทธิเสรีภาพที่จะนับถือศาสนาแตกต่างกันได้ซึ่งบุคคลอื่นในสังคมรวมทั้งรัฐจะต้องให้ความเคารพสิทธิเสรีภาพในเรื่องนี้ด้วยอ่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ประเทศไทยเรามีหลายหลากหลายศาสนา นะครับหลากหลายลัทธิตรงนี้นะครับมีเยอะแยะมากมายอ่าเราก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายกัน นะครับใครจะนับถืออะไรก็ ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับอ่าหลาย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 ชนชาติที่เข้ามาอยู่ในไทยก็ ก็มามาเป็นสัญชาติไทยแต่ก็ยังนับถือศาสนาที่เขาเป็นต้นของสัญชาติเขา ในไทยก็ไม่ได้ว่าไม่ได้บังคับให้ทุกคนแบบนับถือศาสนาพุทธแต่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาหลัก ของชาติแค่นี้เองนะครับ ต่อไปเสรีภาพในทางวิชาการเยาวชนไทยทุกคนจะต้องได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า สิบสอง ปีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนอกจากนี้คนไทยทุกคนยังมีสิทธิ์ในการที่จะศึกษาค้นคว้าหรือทำวิจัยตาม ที่ต้องการโดยไม่ขัดต่อข้อกฎหมายอ่า น้องยังอยู่ในช่วงวัยของเขาเรียกว่าการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับน้องต้องเรียนอย่างน้อย สิบสอง ปีนะครับจนจบม หก นะครับนี่คือการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับและสิทธิตรงนี้นะครับ น้องสามารถ ใช้ได้เลยแต่ตรงนี้ โดยรัฐจริงๆอ่ะ จะต้องบังคับเลยว่า ในช่วง ชีวิตตอนนี้ในตอนเด็กๆจนถึงอายุเท่านี้จะต้องเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นในระบบในระบบก็คือเนี่ยที่เราเรียนกันอยู่ปกติหรือนอกระบบหรือว่าการศึกษานอกโรงเรียนกศนอะไรพวกนี้จะต้องเรียน สิบสอง ปีเพื่ออะไรเพื่ออะไรมันเป็นเรื่องของกฎหมายในการที่ว่าใช้วุฒิการศึกษาเนี่ยแหละในการเข้าไปทำงานแล้วก็สร้างเขาเรียกว่าสร้างเยาวชนให้มีคุณภาพ นะครับในการพัฒนาประเทศต่อไปนะครับนี่คือแผนการศึกษาของเขา นะครับ ต่อไปนะครับเสรีภาพในการชุมนุมอย่างสงบโดยปราศจากอาวุธหมายถึงประชาชนทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการชุมนุม แต่ต้องเป็นไปโดยสงบปราศจากอาวุธและไม่ต้องรบกวนสิทธิของผู้อื่น การปราศจากอาวุธนั้นหมายรวมถึงห้ามทุกคน ที่มาร่วมชุมนุมพกพาอาวุธเข้ามาในที่ชุมนุมโดยเด็ดขาดเด็ดขาดเลยนะ บุคคลนั้นจะไม่ได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญในกรณีที่กล่าวมาข้างต้นก็คือในการชุมนุมบางครั้งมันก็มีการ ถ้าถ้าเราดูข่าวก็มีการปะทะมีอะไรกันบ้างแต่ถ้าเกิดใช้อาวุธขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับมันจะเกิดความเดือดร้อนให้กับพวก ชุมนุมเองคนที่มาชุมนุมเองหรือว่าชาวบ้านที่ไม่ไม่ได้มีความ มีส่วนร่วมตรงนี้ ไม่รู้อิโนอินีก็ได้รับความเดือดร้อนไปด้วย แล้วพอเมื่อเมื่อเมื่อมีใครปฏิบัติอย่างนี้ กฎหมายมันมีอยู่แล้วก็ต้องเอาผิดกับคนพวกนี้นะครับ โดยปกติโดยปกติเลยนะครับเพื่ออะไรที่เขาสร้างกฎหมาย ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อป้องกัน การเกิดการสูญเสียและสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น นะครับ ต่อไป หก สิทธิเสรีภาพในการอนุรักษ์และฟื้นฟูจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น ทุกคนย่อมมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และสืบสานศิลปะหรือวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นและของประเทศชาติเพื่อให้ดำรงอยู่ต่อไป กับอนุชนรุ่นหลังอ่าอันนี้เป็นเรื่องโดยรวมโดยส่วนรวมนะอ่า อ่าเช่นเราเป็นคนใต้นะครับอ่าเราก็ต้อง เอ่อเคยมีวัฒนธรรมอะไรที่เป็นเป็นแบบอย่างที่ดีที่เขา สืบสานต่อกันมาเราก็ต้องดูแลเช่นอ่ามโนรา เป็นศิลปะวัฒนธรรมเป็นประเพณีในการเอาเป็นศิลปะวัฒนธรรมนะครับในการที่จะ สืบสานไว้นะครับเป็นวัฒนธรรมที่ต้องสืบสานไว้เราก็ส่งต่อ คุณปู่คุณย่าก็ส่งต่อมาให้พวกเราพวกเราก็ต้อง เรียนรู้และเพื่อที่จะส่งต่อไปประเพณีเช่นประเพณีทำบุญเดือนสิบ ที่ว่าไหว้บรรพบุรุษอ่ามีมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนเราก็สืบสานต่อกันมาตรงนี้ เราสามารถทำได้และก็เราสามารถอนุรักษ์ได้อ่าไม่มีใครมาห้ามนะครับอ่าในประเทศไทยโดยเรื่องของรัฐธรรมนูญเรื่องกฎหมายและไม่มีการมาห้ามว่าห้ามทำนู่นทำนี่ทำนั้นแต่ให้เราทำโดยที่ว่าอนุรักษ์ประเพณีนี้ไว้นะครับไว้ในท้องถิ่นของแต่ละภาคแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับอ่าเห็นไหมเรามีสิทธิเสรีภาพตรงนี้ต่อไป ข้อที่เจ็ดเสรีภาพในการประกอบอาชีพโดยเสรีภาพในการประกอบอาชีพจะต้องไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นเช่น ผู้ประกอบการจะต้องเคารพและซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคและไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเป็นต้น อันนี้เป็นเป็นยกตัวอย่างแค่แค่ส่วนหนึ่งแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคเพราะผู้บริโภคคือใคร ผู้ประกอบการก็คือเจ้าของร้านเจ้าของกิจการพวกนี้ มาขายของกับเราต้องไม่เอาเปรียบเราและไม่อ่าและต้องซื่อสัตย์เรา เราก็คือผู้บริโภคทั่วไปเช่นเราจะไปซื้อของจากร้านค้าร้านหนึ่ง ยาสีฟันหลอดละสิบบาทแต่แกมาขายสิบห้าบาทถือว่าเป็นการเอาเปรียบ นะครับเป็นการขายโกงกำไรและอีกอย่างหนึ่งที่ที่เขาไม่ได้กล่าวมาในนี้นะครับก็คือการประกอบอาชีพโดยสุจริตนะครับตรงนี้สำคัญมาก เมื่อเราประกอบอาชีพโดยสุจริตนะครับเราจะไม่ขัดต่อหลักกฎหมาย และก็ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะเช่นเรื่องขายยาเสพติด นะครับพวกนี้ แน่นอนว่า คนขายอ่ะ ก็ต้องได้รับความเดือดร้อนด้วยใครที่ประกอบอาชีพอย่างเงี้ยก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วถ้าเกิดวันใดวันหนึ่ง โดนจับขึ้นมาก็ต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็โทษค่อนข้างสูงด้วยแล้วก็ สมมติว่า ไปขายสิ่งไม่ดีอย่างเงี้ยให้กับ พวกหนูๆหรือว่าคนบริเวณในแถวแถวบ้านก็จะทำทำให้เกิดสร้างความเดือดร้อนนะครับเพราะเราก็เห็นข่าวเยอะแล้วว่าเออ เวลาคนที่เสพยาเสพติด พวกนี้เข้าไปอาการเขาเป็นยังไงนะครับแล้วเขาสร้างความเดือดร้อนมากมายขนาดไหน นะครับ แล้วก็ตรงนี้ประกอบอาชีพตรงนี้ต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นด้วยเช่นประกอบอาชีพ ทำทำขนมทำโรงงานทำอะไรของกินขายเงี้ย เสร็จแล้วเวลาทำเสร็จน้ำที่ปล่อยมันเป็นน้ำเสีย ปล่อยลงไปในแหล่งน้ำธรรมชาติที่ใช้ร่วมกันทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลที่ใช้กันอยู่คนทั่วไปใช้ร่วมด้วยแล้วเกิดทำให้น้ำมันเน่าเสียเงี้ยมันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น สร้างกลิ่นอย่างเงี้ยกลิ่นมันไปเดือดร้อนให้กับคนอื่น ซึ่ง ซึ่งไม่ได้ผิดต่อหลักกฎหมายแน่นอนจริงๆเรื่องอย่างเงี้ยมันสิทธิเสรีภาพตรงนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายทั้งหมดเลย ที่อยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับว่าเราสามารถมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ก็จริง แต่ว่าสิทธิ์เราอยู่แค่ประมาณไหนมันจะมีขอบเขตของมันอยู่ นะครับเราไม่ได้มีความสามารถในการทำอะไรโดยอำเภอใจได้ นะครับ ทำได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าทำจนสุดโต่งไปเลย อาจจะ อยาก มีร้านอยากทำรถอ่าอย่างเงี้ยพูดง่ายๆอยากทำรถมอเตอร์ไซค์แต่ก็แบบอยากเสียงดังๆแต่ดังไป ไปทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่น คนอื่นจะหลับจะนอนอ่ามาบิดรถเสียงดังอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นการไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น นะครับ สิทธิเสรีภาพ ในขอบเขตนะครับ เช่น สถานที่ราชการถามว่าเป็นเป็นสถานที่ ของที่สาธารณะหรือเปล่าก็ก็ถือว่าเราเวลาเราไปติดติดต่องานอะไรเงี้ย ถือว่าได้ เราไปได้เราไปติดต่อ คุยกับเจ้าหน้าที่พนักงานเลยได้แต่ถามว่าเราจะไปไปเช่น ไปลุกล้ำในช่วงเวลาที่ สถานที่นั้นเขาปิดให้ทำการแล้วเข้าไปได้ไหม เข้าไม่ได้นะครับถือว่ามีความผิดนะครับเราต้องเช็คให้ดีนะครับบางสถานที่เช่น เช่นป่าไม้อย่างเงี้ยสถานที่ที่อุทยานแห่งชาติอย่างเงี้ย ดูให้ดีนะครับ ไม่ได้เข้าได้ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าเอ้ยอุทยานแห่งชาติมันเป็นของประชาชนนี่ เออเจ้าหน้าที่ก็ดูแลไปสิเราก็ไปเที่ยวไป หาของกินไปหานู่นนี่นั่นได้ไม่ได้นะครับเขาจะมีกฎระเบียบห้ามอยู่ เช่นหนึ่งเลย ห้ามทิ้งขยะแน่นอน ในอุทยานแห่งชาติห้ามทิ้ง อ่ามีเวลากำหนดเปิดปิดเปิดกี่โมง พอใกล้ถึงเวลานี้ต้องออกจากอุทยานอ่าต้องดูไว้ดีๆนะครับ แล้วก็ อะไรอีกห้ามไป นำสิ่งของที่อยู่ในอุทยานอย่างนั้น ออกมาเป็นของตัวเองอ่าเช่นไป ไปเจอสัตว์เจออะไร ไปล่าไปยิงไปพามาเลี้ยง ไม่ได้นะครับไม่ได้ นะครับเราต้องศึกษาเพราะว่าเสรีภาพตรงนี้ไม่ใช่ว่าเรามีสิทธิ์ แต่เราจะทำอะไรได้ทุกอย่างนะครับเราต้องศึกษาเรื่องนี้พอน้องโตขึ้นเดี๋ยวน้องก็จะรู้ในเรื่องของกฎหมายต่างๆว่าเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับอ่าวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของ การเคารพสิทธิหน้าที่ต่อตนเองและผู้อื่นในสังคมก็มีอยู่เท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ